I swear to God, man, I'ma make it soon. Silence all the haters as they see us making moves. I do what I want, so I got nothing to prove. Staying motivated, teaching others what to do. I'm staying focused, my mind is open. They start to notice that I'm in motion. There is no potion, you're not just chosen. It takes devotion to stay composed, man. Never stop, never stop, there ain't no time to fall. Try to live, get it up, you got one life to pop. Thinking big, never small, 'cause you gotta want it all. When you finally get that call.
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Best Ryouta Channel นะครับผม วันนี้เรามาอยู่กับฮีโร่เรียวมะกันนะครับทุกคน และนี่ก็จะเป็นเซตไอเทมรุ่นพลังแฝงที่ผมใช้ในเกมนี้นะครับ ยังไงเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะ แล้วก็อย่าลืมกดสั่นกระดิ่งไปด้วยนะครับ เวลาที่ผมลงคลิปอะไรใหม่ๆ ทุกคนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมเนาะถ้าพร้อมแล้วเนี่ยก็ไปรับชมความสนุกกันในตัวเกมเลยครับผม โอเคครับยินดีต้อนรับเข้ามาสู่ในตัวเกมกันนะครับผมวันนี้ผมจะมาแนะนำแนวทางการเล่นเรียวมะฟาร์มป่านะครับก่อนอื่นเลยเนี่ยเรามาดูสเกลความเก่งของเรียวมะกันก่อนดีกว่าว่ามันเก่งในช่วงไหนนะครับเรียวมะเนี่ยจะเป็นตัวที่เก่งในช่วงต้นเกมถึงกลางเกมมากๆเลยนะโดยเฉพาะช่วงเวล4เนี่ยโคตรเก่งเลยทุกคนมันเป็นตัวที่จ่าย damage ได้ค่อนข้างที่จะรุนแรงแล้วก็เป็นตัวที่ gank โหดนะครับเพราะว่ามันสามารถกระโดดเข้าไปแทงปึกแล้วก็กระโดดกลับมาได้นะครับผมการกระโดดเข้าไปฟันแทง ulti เนี่ยแล้วก็กลับมาเนี่ยคือเลือดหายไปประมาณ 70 80 90% เผลอๆเนี่ยตายได้เลยนะครับผมแต่ว่าช่วง late game เนี่ยก็จะอ่อนแอหน่อยนะเพราะฉะนั้นเนี่ยพยายามทำช่วงต้นเกมให้ได้เยอะๆนะครับก็ประมาณนี้เนาะส่วน skill นะครับผมจะอัพเป็น skill 2มาก่อนไม่ใช่สิอัพเป็น skill 1มาก่อนนะครับเวลาฟาร์มนะครับเพราะว่า skill 1เนี่ย cooldown น้อยกว่าแล้วก็ให้ damage ที่เยอะกว่า skill 2นะครับ แต่ skill signature ของเรียวมะ skill หากินเนี่ยคือ skill 2นะค่อนข้างที่จะแทงแรงมากๆเลยนะโอเคเดี๋ยวผมจะอธิบาย skill ของเรียวมะนะครับ passive ของเรียวมะเนี่ยจะเป็นการฟันระยะไกลนะครับแล้วก็ติด slow นะแต่ตอนนี้ผมต้องฆ่าฟลอเรนติโนก่อนนี่นะ อุ้ยมันลำผมอ่ะมันติด mini stun มาทุกคนโอเค passive ของเรียวมะเนี่ยเราจะดูได้จากหลอดสีแดงนะครับเนี่ยมันก็จะค่อยๆเด้งค่อยๆเด้งมานะถ้าเกิดหลอดเต็มเนี่ยเราก็ฟันมันจะเป็นการฟันเป็นคลื่นดาบติด slow แล้วก็เพิ่ม damage นะครับส่วน skill หนึ่งเนี่ย กิ้งแบบนี้เลยกลิ้งได้2ทีนะครับกดเหมือน skill 2ของนาคอสนะครับถ้าเรากดไปข้างหลังก็จะกลิ้งไปข้างหน้าถ้ากดไปข้างหน้าก็จะกลิ้งกลับหลังนะครับ skill นี้เงื่อนไขคือถ้าเราใช้ผ่าน creep ผ่านกำแพงผ่านฮีโร่เนี่ย skill นี้จะใช้ได้2ครั้งนะครับส่วน skill 2เนี่ย จังหวะนี้ฟันก่อนแล้วกันทุกคนโอเคฟันไม่ได้เขาเสียบ flicker เลยว่ะเพื่อนหลบผมนะส่วน skill 2เนี่ยจะเป็นการแทงไปข้างหน้านะครับผมถ้าเกิดแทงโดนปลายหอกเนี่ยก็จะติด stun นะครับเป็น skill แบบค่อนข้างที่จะน่ารำคาญเลย ยังไงอ่ะอุ้ยแทงไม่โดนทุกคนโอเคแต่ก็ต้องพึ่ง skill shot หน่อยนะเราต้อง skill shot แม่นๆหน่อยนะการเล่นเรียวมะเนี่ยผมก็ไม่ค่อยแม่นนะทุกคนเพราะว่าไม่ค่อยได้เล่นมันนะ เหมือนว่าคีล่าจะมาทางนี้นะครับผมแทงเข้าไปเลยแล้วก็ ulti ลูดเข้าไป ลูดเข้าไปเรียบร้อยนะครับชุดเดียวแตกยังไงช็อตนี้เราต้องแทงอุ้ยมัน flicker อีกแล้ว โอเคผมจะอัพเป็น skill 2นำนะครับเล่นเรียวมะนะเราจะไม่กลับบ้านนะครับผมเพราะว่า ulti ของเรียวมะเนี่ยสามารถดูดเลือดได้ด้วยนะ นี่อย่างนี้เลยนะครับผมแบบก็ฟาร์มแบบมีดูดเลือดอะทุกคนตัวป่าที่ฟาร์มแล้วมีดูดเลือดเนี่ยค่อนข้างที่จะฟาร์มได้เร็วนะครับผมเพราะว่ามันไม่ต้องกลับบ้านไง แล้วก็ mechanic อีกอย่างหนึ่งของ skill ulti เนี่ยเวลาที่มันแทงเนี่ย skill 2จะลด cooldown ด้วยนะครับสังเกตเมื่อกี้นี้ปะ skill 2 cooldown ประมาณ 5-6 วิพอเราใช้ ulti ปุ๊บแป๊บเดียว skill 2กลับมา cooldown ใช้ได้เลยนะครับสำหรับ combo ของเรียวมะนะครับเวลาวิธีการเล่นนะครับเข้าไป poke นะครับก็คือใช้ skill 1ผ่านกำแพงผ่าน creep ผ่านอะไรก็ได้เนี่ยผมแนะนำว่าต้องผ่านให้โดน creep อะไรไปนะเราจะได้มี skill 1ในการกลิ้งออกอีกรอบหนึ่งนะครับแต่ช็อตนี้เราต้องมา gank ข้างล่างก่อนนะครับแทงเข้าไป ulti เข้าไปโอ้ฟอเรนติโนล่วงไปแล้วนะครับผมคีร่ามาแทงสกัดเข้าไป1ทียืนชะงัก ยังไง โอเค วิธีการเล่นของเรียวมะในการเข้าไปต่อนะครับนั่นก็คือ skill 1เข้าไปนะครับแล้วก็ฟัน1ทีแล้วก็กด skill 2นะครับแล้วก็กด ulti นะครับแล้วก็กลิ้งออกนะครับแต่ถ้าสามารถเข้าไปฆ่าเขาได้เนี่ยเราก็กลิ้งตามอีกรอบหนึ่งเพื่อไปฆ่านะครับผม โอเค เฮ้ยเหมือนม้าเราจะเล่นเยอะว่ะทุกคนเราก็เอาไอหนุ่มคนนี้มันหลบเก่งโอ้โหหลบอีกแล้วทุกคน โอเค ออกยาวทุกคนฟลอเรนติโนยังไงเรารอแทงนะถ้าเขามา ตามหรือเปล่าโอเคไม่ตามนะเดี๋ยวเราก็เก็บ creep ตรงนี้ไปนะครับฟาร์มให้หมดเลยนะ โอเคเรียวมะเนี่ยที่ผมเลือกมาในเกมนี้เพราะว่ามันเป็นตัวที่เก่งกับคีล่าแล้วก็เก่งกับฟลอเรนติโนนะครับผมแต่มันไม่ค่อยเก่งกับโจ๊กเกอร์แล้วก็ลิกเตอร์นะค่อนข้างสู้ยากนะครับเพราะว่าโจ๊กเกอร์มี skill 2ในการหลบ ulti เรานะครับแทงฟลอเรนไปก่อน1ทีดอกไม่โดนนี่มั่วไปเลยดิเพื่อนมั่วไปเลยดิเพื่อนโอเค คือผมก็จะอธิบายยากๆหน่อยนะครับเพราะว่ามันค่อนข้างจะบวกบ่อยนะในการเล่นเรียวมะในช่วงต้นเกมนะครับเราต้องทำอยู่เสมอนะครับ แล้วก็ลิกเตอร์เนี่ยมันที่ผมไม่ค่อยชอบเนี่ยมันมี skill ปัดโล่นะครับ skill โล่ของมันเนี่ยมันจะทำให้ผมเนี่ยแทงมันเบามากๆเลยนะผมไม่ค่อยชอบนะครับเรียวมะไม่ค่อยชอบพวกตัวแทงนะครับอึดๆนะฟลอเรนติโนโอ้โหไม่ต้องถึงมือเราลิกเตอร์มันมาว่ายังไงช็อตนี้แทงเข้าไปครับผม แทงอีกทีนึงจะมาแล้วแทงเข้าไปอีกหนึ่งทีครับผมฟันแตกครับผม โอเค เราก็ไปฟาร์มกันก่อนนะครับแล้วค่อยไปเล่นนะครับผมจะไม่ค่อยได้ไปเล่นเลนบนนะเพราะว่าเลนบนเนี่ยมันเล่นค่อนข้างยากนะครับผม โอเค เกมไหนที่ไม่ควรหยิบเรียวมะมาเนี่ยเกมที่มีแทงเยอะๆนะครับอย่างเช่น เลนบารอนเนี่ยไม่ใช่บารอนดิบารอนอะไรอะ <laughs> เลน offlane เนี่ยคือเป็นพวกตัวแทงอะพวกโอเมนพวกลิปโป้ อะไรอีกอะพวกตัวแทงทั้งหลายอะไม่ควรหยิบมานะแต่ถ้าเป็นฟลอเรนติโนฉีอะไรเงี้ยโอเคสามารถหยิบมาได้ไอรินี่ก็ไม่ควรหยิบมานะเพราะว่าเรียวมะค่อนข้างที่จะสู้ไอริยากนะครับผมในช่วงกลางเกมขึ้นไปนะครับแล้วไอริมันพิ้วไงมันสามารถหลบเรียวมะได้นะ เหมือนผมจะต้องไปเล่นข้างบนสักรอบหนึ่งหรือเปล่าแต่ว่ามันเล่นยากนะข้างบนเราเป็นทาร่าด้วย ทาร่าสลิมเนี่ยมันเป็นตัวที่ เอ้าไอเลียวโอ้โหไอลิกเตอร์มันยืนอยู่เมื่อกี้นี้ผมไม่เห็นว่ะทุกคน โอ้โหโอ้ยโอ้ย skill <laughs> skill ผิดทาง คือสลิมกับทาร่าเนี่ยมันเป็นตัวที่ late อยู่แล้วอ่ะมันเล่นยากมากเลยนะข้างบน เมื่อกี้นี้ผมลองมาเล่นดูมันก็แบบไม่ไหวนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวผมจะกลับไปทำกลางกับ offlane เขาเหมือนเดิมนะครับ พี่ โอ้โหไอตัวนี้ก็มีผลักนะ mage เขาก็วิ่งเร็วนะครับผมโจ๊กเกอร์นี่ก็มี slow คือเข้า late game ไปเนี่ยผมโดนโจ๊กเกอร์แปะคือร่วงเลยนะไม่น่ารอดทุกคนโจ๊กเกอร์น่าจะยิงผมตายนะครับ โอเคเดี๋ยวเราฟาร์มหาเลือดไปก่อนนะแล้วเราก็ค่อยออกไป gank นะครับผมอย่างนี้เลยนะครับ โอเค skill ของเรียวมะนี่มันค่อนข้างที่จะแรงนะมันฟาร์มง่ายนะครับผม แต่ถ้าผมได้ไอ้ Broken Spear มานี่ก็เป็นแบบเป็น timing ของผมนะเพราะว่ามันจะเป็น timing ที่เรียวมะเก่งมากๆเลยนะ ได้ Broken Spear มาแล้วต้องรีบทำตรงนั้นอะให้เยอะที่สุดเลยนะ ทำประโยชน์ให้มันได้เยอะๆเลยอะแบบเดิน gank ให้มันสุดๆไปเลย โอเคเราจะต้องเคลียร์ wave กลางก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวเราก็ได้ป้อมกลางปะ แต่ ไม่ได้ทุกคน mage เขามากันนะผมน่าจะต้องไปช่วยบนหรือเปล่าเดี๋ยวผมจะลองเอา mage เขาตั้งหนึ่งทีนะ ทิ่มเข้าไป แม่นไปหน่อย <laughs> เฮ้ยม้าไปแล้วว่ะทุกคน ไปฮะผมปล่อยม้าแล้วผมไปช่วยข้างบนดีกว่า ม้ามันยังฆ่าได้ว่ะทุกคน เอาเอ้ยแทง auto เหรอ แต่ยังได้อยู่ ulti แรงนะครับผมช็อตเมื่อกี้นี้คือ ผมไม่ควรแทง auto นะเพราะว่ามันมี creep อยู่ข้างๆนะครับผม ไม่ค่อย work นะ ควรเล็งนะครับผมเมื่อกี้นี้พลาดเอ้ยโหเกือบโดนลิกเตอร์ เฮ้ยกระโดดไม่ติดอีกโอ้โห ลกไปหมดแล้วผมตอนนี้จังหวะนี้ แทงไป โดดเข้าไป โดดออกแทงอีกหนึ่งทีโอ้แทงดอก 2,000 ทุกคน เอาเหลือมอยู่ โอเค มังกรเนี่ยพยายามเก็บให้ได้ทุกตัวก็ดีนะครับเพราะว่ามันเป็นตัวที่เก็บมังกรค่อนข้างที่จะง่ายนะครับมาดิ กระโดดอีกหนึ่งที โอเคเราก็ไล่ดิกเตอร์ไปนะแต่ดีนะดิกเตอร์มันเป็น roam นะมันเลยแบบไม่ค่อยรวยเท่าไหร่นะ โอเค ผมน่าจะต้องกลับไปปิดกลางนะทุกคน ฉันกำลังมาบอกเพื่อนเลยนะ แทงเข้าไป แตกคู่ อุ้ยชุดเดียว mage ตายทุกคนโคตรแรงเห็นไหมผมบอกแล้วว่าถ้าเราได้ Broken Spear มาเนี่ยมันเป็น timing ของเราแล้วนะมันจะเป็น timing ที่เราโหดมากๆตอนนี้เราต้องเก็บเกี่ยวประสบการณ์แทงเข้าไปครึ่งหลอดอู้แทงเข้าไปครึ่งหลอดคีร่านี่สะดุ้งสะดุ้งหรือเปล่าสะดุ้งแหละแทงเข้าไปอีกหนึ่งทีเอ้ยมันโดนแต่ผมว่าเอ้าดอกไม้ว่าวดอกไม้ว่าวเหรอเราอะดอกไม้ว่าวเหรอเราอะก็ร่วงไปดิครับ เก็บ red ต่อเลยทุกคน เก็บป่าไว้ให้หมดเลยนะคีร่ามันจะได้จนๆนะครับผม อย่าให้มันรวยนะไอคีร่าเนี่ยผมสู้ไม่ได้นะครับผมถ้าเกิดเข้า late game มาแล้วเนี่ยคือตัวผมกากไปเลยอะ มันต้องเล่นแบบระวังมากขึ้นอาจจะต้องเปลี่ยนเป็นออกของแท้งหน่อยด้วยนะครับผม ไม่เช่นนั้นเนี่ยอาจจะไม่ไหวนะแต่ถ้าเรายังทำได้อยู่อย่างเงี้ยเรายังทำอย่างนี้ได้อยู่เรื่อยๆเนี่ยเราก็เล่น set damage ได้เลยนะครับ โอเค ตีป้อมให้แตกนะครับผมแล้วเดี๋ยวเรากลับไปฟาร์มกันก่อนนะ creep เต็มบ้านเลยทุกคน โอเคเก็บนกไปก่อน เพื่อเปิด map นะครับ โอเค ฟาร์มไป เหมือนว่าเพื่อนเราจะเล่นกันอยู่ข้างล่างนะครับผม ต้องไปช่วยเพื่อนนะ แรด โอเคงั้นเดี๋ยวเราเก็บ object ไม่ใช่สิเก็บป่าให้หมดก่อน แล้วเราก็ค่อยออกไปเล่นนะ โอเค เพื่อนยังไงเราต้องแคมป์เอาสักหนึ่งตัวก่อนนะ พยายามแคมป์ก่อนตอนนี้ ผมจะยังไม่โชว์ตัวนะผมจะทำตัวหายไปนะ เพราะว่าเขาจะได้กลัวผมนะแบบไม่กล้าเดินเยอะอะถ้าผมหายอยู่อะ โจ๊กเกอร์มาไม่ทันนะครับผมแทงเข้าไปดิออกไปครึ่งหลอดฟาเรนติโน ยังจะมาห้าวลือ มัน flicker อีกแล้วว่ะทุกคน ม้าเข้าไปสุดจัดเลยม้าเพื่อนม้าแทงก็เราก็ต้องเอาดิครับผมเอาดิครับผมแล้วก็ออกนะครับนี่กิ้งเข้าไปแล้วก็เข้าไปเล่นแล้วก็กิ้งออกนะครับประมาณนี้ กิ้งผ่านหินผ่านอะไรเข้าไปได้เลยนะครับผม เราไม่เข้าไปเนี่ยเราไม่กะเอาตายนะครับผมแต่กะเอาเจ็บนะอุ๊ย โอ้โหมันตีป้อมไม่ได้ถ้าตีป้อมเนี่ยมันตีผมแน่ ไม่ไหวนะทุกคนจะเอาป้อมซะหน่อย แต่ว่าม้าเราล่วงไปเลยนะเมื่อกี้นี้ <laughs> เหมือนว่า เอา dark ได้ไหมอะโอเคทาร่าแทงให้ผมนะสวยทาร่าเพื่อรัก ตีเข้าไปตีเข้าไป โอ้โหฟาดโคตรแรงทุกคนฟาดดอกละพัน แทงทิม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 ตี แทงเข้าไปเรียบร้อยครับ dark แตก damage แบบล้นเวอร์อะเรียวมะ ดูดเลือดครับผมดูดเลือดทีละ200แล้วนะ เดี๋ยวเราจะปล่อยมังกรล่างนะครับผมแล้วเราก็จะเล่นกลางกับเล่นบนนะครับเราติ๊กบอกเพื่อนเลยนะว่าเราจะเอาป้อมบนนะ โอเคติ๊กย้ำไปเลยนะเดี๋ยวเขาจะหาว่าเราติ๊กเล่นๆนะครับผมทำให้เพื่อนเห็นนะ โอเคถ้าเกิดเราปล่อยมังกรล่างอย่างเงี้ยมันจะเป็นการดัน creep 3ทางนะครับเขาจะต้องแยกคนไปรับมังกร1คนหรือ2คนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะทำให้เรา โถมง่ายนะครับเนี่ยถ้าเกิดเราโจ๊กเกอร์กับลิกเตอร์ฟอเรนติโนอยู่ล่างจังหวะนี้คือผมกล้าเล่นได้เลยเข้าไปล้วงได้เลยเขาจะมีแค่คีร่านะครับผมช็อตนี้ไปเลยกิ้งป้อมเลยนะครับชวกเข้าไป1ทีเรียบร้อยนะครับผม skill 1เราสามารถกิ้งผ่านป้อมได้ด้วยนะครับเมื่อกี้นี้ผมยังตอนช่วงต้นเกมผมยังไม่ได้พูดไปนะ คีร่าอีก1คนทุกคน แทงเข้าไป เรียบร้อยเจอกระบวนท่าเข้าไปเจอกระบวนท่าผมเข้าไป มาดิมาดิแล้วก็กิ้งออกทุกคนทาร่ารับอยู่นะเพื่อนออกมาเพื่อน และใจเย็นๆ ผมว่าเราต้องไปหรือเปล่าเอ้ยแต่ผมอยากจะฟันสักหนึ่งทีป้อมน่าจะแตกนะครับถ้าได้ฟันนะ โอ้ไอโจ๊กเกอร์มาทุกคนตัวบันไลมาแล้วอุ้ยมันเกือบแปะหัวผมแต่ดีนะ ทาร่าเดินมารับ ตัวผมมันสู้โจ๊กเกอร์ยากอยู่แล้วไง ถ้าช่วงนี้ถ้าคือแบบโดนโจ๊กเกอร์แปะ skill ulti นะแล้วก็กด2ไล่ยิงนะคือผมตายแน่นอนนะผมแตกแน่นอน อุ้ยลูกบอลเองนี่ก็น่ารำคาญเหมือนกันนะเนี่ย เก็บป่าไว้หมดเลยทุกคนคีล่ามันจะได้ไม่ต้องมีที่ฟาร์มนะตอนนี้คีล่าจนมากๆเลยนะคีล่าเขาดูทรงแบบ gank เยอะไปหน่อยนะผมคิดว่า มันก็เลยทำให้เขาแบบ เล่นไม่รวยนะ แนะนำนะคีล่าพยายามไป ดูสอนเล่นนะโดยเฉพาะช่องเบสเรียวตะนะครับผม <laughs> ขายของไปทีนึง โอเคตีป้อมโอ้อยากจะตีนะแต่คีล่ามันเหยียบผมได้ฮะอยากจะตีป้อมมากๆคนเล่นปิดหลังทุกคนช็อตนี้ แตก โอ้โหผมตายทีเดียวเพื่อนผมตายพวดเลยว่ะทุกคนเราจะกันป้อมนี้ได้ไหม โอ้ย นี่นะ เรียวมะนี่ไม่ใช่สิไม่ใช่เรียวมะหรอกพวกตัวต้นเกมทั้งหลายเนี่ยไม่ควรตายเยอะนะครับเวลาเล่นเนี่ยอย่าตายแบบเกิน3ตัวนะถ้าเกิดตายตัวเกิน3ตัวเนี่ยมันจะทำให้เกม gank ของเรามันไม่ต่อเนื่องนะครับไอ้พวกตัวต้นเกมอ่ะมันเก่งเกม gank อยู่แล้วไงเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราตายเยอะเนี่ยก็คือจบเลยทุกคนบอดแน่นอน คือมันจะทำให้เราแบบฟาร์มก็ไม่ต่อเนื่องนะ gank ก็ไม่ต่อเนื่องนะเพราะเรามัวแต่มาตายไง เพราะฉะนั้นเนี่ยเราพยายามเล่น safe safe อย่าเล่นฝืนนะครับเล่นฝืนเนี่ยไม่ค่อยดีนะแต่ถ้าเกิดเล่นฝืนแล้วทีมแบบเอาได้หมดเนี่ยอันนี้คือฝืนได้นะแต่ถ้าแบบฝืนแล้วเราตายฟรีแล้วเราได้มาแค่คนสองคนเนี่ยไม่ค่อยคุ้มนะสำหรับเราอะ แล้วเราเป็นป่าเราตายไม่ได้ด้วยไง ลิกเตอร์เดินเข้ามาทุกคน ถ้าเป็นไอฟอร์เรนเดินเข้ามานี่น่าจะครึ่งหลอดเผลอๆตายด้วยเพราะว่าแรดช้อนนะครับแต่ไอหนุ่มคนนี้มันถึกมากๆไอลิกเตอร์คนนี้ โอเคเกมนี้เนี่ยคือแรดค่อนข้างที่จะเล่นดีแล้วก็ ทาร่านะครับผมม้านี่ก็เล่นแบบเอาเยอะอยู่นะม้านี่ก็ สร้าง space ให้เพื่อนได้ดีนะครับผม เกมนี้ดีนะที่เรามีทาร่านะไม่งั้น late game เราไม่ไหวแล้วนะทุกคนเรายังมีทาร่ากับสลิมที่มาแบกเรา late game ได้อยู่นะ ผมว่าทาร่า roam เนี่ยมัน คือมันเก่งนะเก่งเก่งมากๆเลยอะ แม่งพอเข้าสู่ช่วง late game มาแล้วเนี่ยคือทาร่ามันแบบมันเหมือนเป็นตัวแท้งที่แบบถึกมากๆอีกตัวหนึ่งอะโอเคผมจะปล่อยมังกรล่างเหมือนเดิมนะครับแล้วเราก็จะไปเอามังกรนะ ตัวผมเนี่ยมันค่อนข้างที่จะเคลียร์มังกรไวนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ต้องห่วงนะครับว่ามังกรล่างเราจะตายก่อนนะแต่ถ้ามังกรล่างเขาตายเนี่ย ถ้าเกิดมันมีคนไปเคลียร์เนี่ยเราสามารถไปโถมตรงกลางหรือไม่ก็ข้างบนได้เหมือนเดิมนะครับ โอเคเดี๋ยวผมจะไปเอา blue ก่อนนะครับเพราะว่าตอนนี้ลด cooldown ผมอะมันมีแค่10แค่ 20% นะ ผมก็เลยต้องการ buff ฟ้านะเพื่อให้มันขึ้นเป็น 40% skill ผมจะได้รัวๆนะครับผม ฟลอเรนติโน่เหมือนจะมาตายเหงานะ เรียบร้อยครับผม โดนแลสผมกระบวนท่าเข้าไปแล้วก็ทาร่านะครับตอนนี้คือทีมเขาน่าจะรวนแล้วนะเขาไม่มีฟลอเรนติโน่นะ แต่เหมือนว่าเขายังมีอิกกี้กับโจ๊กเกอร์ในการกันบ้านอยู่นะครับ มังกรล่างกำลังเข้านะ เราไปดัน creep ให้มังกรล่างเข้าไปตีนะครับผม creep บนก็ดันอยู่นะทีมเราค่อนข้างที่จะแบบทำ wave กันค่อนข้างที่จะดีนะครับผม ดันเข้า3ทางนะเขาต้องเลือกนะ ส่วนเราก็มีหน้าที่แค่เข้าไปหลอยป้อมนะประมาณนี้นะครับผมตีแค่นี้พอไม่ต้องเข้าไปตีเยอะนะครับเดี๋ยวออกไม่ได้ เพราะตัวเราบางไง เผื่อโดนโจ๊กเกอร์ flicker มาแปะเอาช็อตนี้ยังไงคีล่าเรียบร้อยไปดีครับ เล่นแล้วออกนะครับผมเล่นแล้วออกนะครับอย่าไปเล่นเยอะนะครับผม ผมว่าเราไปตีล่างดีกว่ามังกรเราตีเหนื่อยแล้ว โอเค3ทางแล้วทุกคน ผมคิดว่าเราน่าจะชนะแล้วนะ ไอ้ฟอเรนติโนมาก็แทงเข้าไป โจ๊กต้องฟันเข้าไปฟันเข้าไปโจ๊กมันยิงผม2ทีอย่างเจ็บเลยว่ะฟอเรนติโนนะ ยังไงขอฟันทั้งหนึ่งทีแทงไปหนึ่งที ulti เข้าไปเรียบร้อยครับผม เขาต้องถอยนะโอ้โหไออิกกี้กับโจ๊กเกอร์มันแรงดีว่ะทุกคน ตีเข้าไป ทิมเข้าไป carry เราไม่ตีป้อมสักทีว่ะทุกคนผมมาตัดถ่วงให้เยอะ carry เราตายว่ะ ผมว่าเราต้องถอยว่ะ carry เราไม่ตีป้อมนะ carry เรามาตีคนนะ ผมไม่อยากเข้าไปตีป้อมนะถ้าเกิดผมเข้าไปตีป้อมเนี่ยผมตายแน่ๆจังหวะนี้เราต้องใจเย็นๆเลยนะเราจะฆ่าได้ก็มี mage แล้วก็คีร่านะครับผมโจ๊กเกอร์นี่เราไม่น่าจะฆ่าได้นะเพราะฉะนั้นเนี่ย เราต้องรอตัวที่เราฆ่าได้นะอย่าไปแทงมั่วซั่วนะทุกคนเราคือเราแตกได้เลยนะ โหมันไม่เดินมาตรงนี้สักนิดเลยว่ะทุกคน ไม่มีใครมาเลย ถ้าโจ๊กเกอร์มาเนี่ยผมก็ต้องแทงแล้วก็ฟันเราก็ออกเลยนะ สู้ไม่ได้ครับ รอนะ โอเคไม่มีคนมาทุกคน เดี๋ยวเราจะซื้อเคียวติดไว้นะเผื่อเราตายนะ ม้าไปแล้วว่ะทุกคน ม้าเล่นให้แล้วว่ะโอเค ผมไม่สนใจแล้วนะผมไปเอาโจ๊กเกอร์ก่อนนะ carry เขา ไปแล้วเอาให้ถูกตัวนะครับผมเวลาฆ่าใครฆ่าให้มันถูกตัวฆ่าให้มันถูกตัวทาร่าจับไปเพื่อนทาร่าจับไปเพื่อนอุ๊ยอุ๊ยไม่แปลผมอู้ออกแล้ว โอเค ไปหาเลือดก่อน อุ๊ยเขาตาย3ว่ะทุกคนเราตาย1นะ โจ๊กเกอร์ตายจบแล้วทุกคนเขาไม่มีโจ๊กเกอร์นี่ผม ฟรีแล้ว ของเองเนี่ยรีเลือดไม่ทันนะดิโอ้ยอิกกี้มันก็กันดีไปตีป้อมแล้วทุกคนโอเคสำหรับแนวทางการเล่นเรียวมะเนี่ยก็ประมาณนี้นะครับถ้าใครสงสัยอะไรก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะหรือว่าอยากให้ผมทำตัวเองเนี่ยก็ลองบอกผมได้นะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ส่วนจะเป็นคลิปแนวทางฮีโร่ตัวอะไรต่อไปนั้น ก็ฝากติดตามชมกันด้วยนะครับ ส่วนวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับผม